แบบบันทึกการเยี่ยมบ้าน ส่วนต้นใส่ข้อมูลนักเรียนนะครับ มีชื่อนักเรียน ชื่อเล่น ชั้นเลขที่ หมายเลขโทรศัพท์ถ้ามีนะครับ แต่ถ้าเด็กไม่มีไม่ต้องใส่ ID Line Facebook ในส่วนไหนที่ไม่มีไม่ต้องใส่นะครับ ข้อมูลที่ 1 บ้านที่พักอาศัย ประเภทบ้านที่พักอาศัยเป็นแบบไหน เลือกตัวช้อยที่เป็นแบบของเรานะครับ บ้านของตนเอง บ้านเช่า อาศัยอยู่กับผู้อื่น บ้านญาติ หอพักอาศัยอยู่กับ อาจจะเป็นพี่น้อง ป้า ลุง หรือว่าปู่ย่าตายายนะครับ สามารถกรอกได้ถ้าเป็นหอพักนะครับ หรือถ้าไม่ใช่ทั้งหมด ก็ใส่อื่นๆเข้าไปนะครับ 1.2 ระยะทางระหว่างบ้านไปกลับโรงเรียน ใช้ระยะทางกี่กิโลเมตร ทั้งไปและกลับรวมกันนะครับ เวลาที่ใช้ ใช้เวลากี่ชั่วโมง กี่นาทีนะครับ 1.3 การเดินทางของนักเรียนไปโรงเรียน ผู้ปกครองมาส่ง เดินทางมาเองโดย ถ้านักเรียนเอาจักรยานยนต์มาเองก็ใส่เข้าไป เอาจักรยานมาเองก็ใส่เข้าไปนะครับ หรือว่าเดินก็ใส่เข้าไปนะครับ มาโดยรถโรงเรียน รถจักรยาน รถโดยสารประจำทาง รถยนต์ส่วนตัว รถจักรยานยนต์ การเดินนะครับ ถ้าไม่ใช่ทั้งหมดก็ใส่อื่นๆเข้าไปนะครับ 1.4 สภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย สภาพตัวบ้าน อยู่ในเกณฑ์ดี พอใช้ เก่าทรุดโทรม พื้นที่คับแคบ ไม่มีความเป็นส่วนตัว ตัวไหนนะครับที่มีปัญหาก็สามารถติ๊กติ๊กติ๊กไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสภาพตัวบ้านดีแข็งแรงก็ใส่ว่าดีนะครับ 1.42 ความสะอาดเป็นระเบียบ ไม่ค่อยสะอาด สกปรกไม่เป็นระเบียบ อื่นๆ ระบบสาธารณูปโภค มีไฟฟ้าไหมนะครับ ก็มีห้องน้ำห้องส้วมไหมนะครับ มีน้ำสำหรับใช้ไหม ก็คือมีน้ำประปาไหมนะครับ น้ำก๊อกอะไรต่างๆนะครับ นะครับ รอบข้างมีร้าน มีสถานบันเทิงไหมมีร้านเหล้าไหม มีร้านคาราโอเกะไหมเนี่ยนะครับก็สามารถระบุสภาพแวดล้อมใกล้เคียงไปได้นะครับ ข้อมูลครอบครัวนะครับ สมาชิกในครอบครัว มีชายกี่คนหญิงกี่คนรวมกันมีทั้งหมดกี่คนนะครับ 2.2 พี่น้องที่เกิดจากบิดามารดาเดียวกัน ครับมีผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนรวมทั้งหมดกี่คนนะครับ พี่น้องที่เกิดจากต่างบิดามารดานะครับ เป็นลูกติดของฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่นะครับ มีชายกี่คนหญิงกี่คนมีรวมทั้งหมดกี่คนนะครับ กรณีในครอบครัวนะครับ มีความต้องการช่วยเหลือพิเศษเช่นเป็นผู้พิการนะครับมีทั้งหมดกี่คนนะครับ ข้อที่3ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวนะครับ อันที่1ก็รักใคร่กันดี มีความขัดแย้งทะเลาะกันบ้างบางครั้ง มีความขัดแย้งทะเลาะกันบ่อยครั้ง ห่างเหิน ขัดแย้งและทำร้ายร่างกายบางครั้ง 3.1 นะครับความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนกับสมาชิกในครอบครัว กับบิดานะครับหรือว่ากับพ่อนะครับมีความสนิทสนมมีความเฉยๆ ห่างเหินหรือว่าขัดแย้งนะครับ กับแม่กับพี่หรือว่าน้องชายนะครับ กับพี่หรือว่าน้องสาว กับปู่ย่าตายาย กับญาตินะครับมีความสนิทสนมยังไงก็ทำการเช็คถูกเข้าไปนะครับ ในครอบครัวเนี่ยนะครับ มีเวลาอยู่ร่วมกันประมาณกี่ชั่วโมง อันนี้คือนับรวมเฉพาะอยู่ร่วมกันนะครับ นับรวมทั้งเวลานอนนะครับแล้วก็เวลา ที่ใช้ร่วมกันด้วยนะครับในแต่ละวันเนาะไม่นับรวมเวลาที่นักเรียนมาโรงเรียนนะครับ นะครับ 3.3 ภาระรับผิดชอบของนักเรียนที่มีต่อครอบครัวนะครับเขามีงานอะไรที่เป็นประจำของเขาบ้างนะครับ 3.4 กิจกรรมยามว่างหรืองานอดิเรกของนักเรียนนะครับเช่นอ่านหนังสือฟังเพลง ทำสวน นะครับทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ในช่วงเวลาว่างของเขาครับ กรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ 3.5 กรณีที่ผู้ปกครองไม่อยู่บ้าน ผู้ปกครองจะฝากนักเรียนไว้บ้าน กับใครนะครับ ก็ขอระบุให้หน่อยครับ ข้อที่ 4 รายได้ของครอบครัวต่อเดือนครับ นักเรียนได้รับค่าใช้จ่าย จากใคร นะครับ ค่าขนมค่าอะไรเนี่ยได้รับจากใครนะครับ นักเรียนมีการหารายได้ ด้วยอาชีพอะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่มีไม่ต้องกรอกนะครับ ได้รายได้วันละเท่าไหร่ นักเรียนได้เงินมาโรงเรียนวันละเท่าไหร่นะครับ ข้อที่ 5 นะครับ พฤติกรรมความเสี่ยง ด้านสุขภาพ นักเรียนมีร่างกายไม่แข็งแรง มีโรคประจำตัวเจ็บป่วยบ่อย มีภาวะ ทุพโภชนาการ เช่น อ้วนไป ผอมไปนะครับ ป่วยเป็นโรคร้ายเรื้อรัง มีสมรรถภาพทางร่างกายต่ำ เช่น แขนขาลีบหรือว่า เดินก็เหนื่อยอะไรประมาณนี้ครับ คือเดินแป๊บเดียวก็เหนื่อยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็คือต่ำทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ 5.2 สวัสดิการหรือความปลอดภัย นะครับ พ่อแม่แยกทางกันหรือแต่งงานใหม่ มีบุคคลในครอบครัวเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายเรื้อรังติดต่อ บุคคลในครอบครัวเล่นการพนัน ความขัดแย้งมีการใช้ความรุนแรงในครอบครัว ถูกทารุณทำร้ายจากบุคคลในครอบครัวเพื่อนบ้าน มีความขัดแย้งทะเลาะกันในครอบครัว เล่นการพนัน บุคคลในครอบครัวติดยาเสพติด ไม่มีผู้ดูแล นะครับ 5.3 ระยะทางระหว่างบ้านไปโรงเรียนกี่กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง กี่ชั่วโมง กี่นาทีนะครับ ประมาณการก็ได้นะครับ ประมาณการ 5.4 การเดินทางของนักเรียน ผู้ปกครองมาส่ง โดยสารรถประจำทาง รถจักรยานยนต์ รถนักเรียน รถยนต์ รถจักรยาน ด้วยการเดินนะครับ หรือถ้าไม่ใช่ก็ใส่อื่นๆนะครับ 5.5 ภาระงานรับผิดชอบของนักเรียนที่มีต่อครอบครัว สามารถตอบได้มากกว่า 1 ข้อนะครับ เช็คได้มากกว่า 1 ข้อ ช่วยงานบ้าน ช่วยเหลือดูแลผู้พิการเจ็บป่วย ช่วยงานในไร่นา ช่วยค้าขายเล็กน้อย ทำงานพิเศษแถวบ้าน อันนี้รวมถึงทำงานก่อสร้างอะไรที่ไปกับผู้ปกครองด้วยนะครับ 5.6 กิจกรรมยามว่างหรืองานอดิเรก ตอบได้มากกว่า 1 ข้อนะครับ อันนี้ของนักเรียนเนาะ ดูทีวี ฟังเพลง ไปเที่ยวห้าง ดูหนัง อ่านหนังสือ ไปหาเพื่อน แว้นสกอยนะครับ ชอบขับรถเล่น อันนี้ก็กรอกข้อนี้นะครับ เล่นเกม คอมพิวเตอร์ มือถือ ไปสวนสาธารณะ เล่นดนตรี หรืออื่นๆนะครับ 5.7 ครับ พฤติกรรมในการใช้สารเสพติด สามารถตอบได้มากกว่า 1 ข้อนะครับ คบเพื่อนในกลุ่มที่ใช้สารเสพติด อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ใช้สารเสพติด เป็นผู้ติดบุหรี่ เหล้า หรือการใช้สารเสพติดอื่นๆ สมาชิกในครอบครัวเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ปัจจุบันเกี่ยวข้องกับยาเสพติด 5.8 พฤติกรรมในการใช้ความรุนแรง ตอบได้มากกว่า 1 ข้อนะครับ พฤติกรรมของเขาที่บ้านเป็นยังไงนะครับ มีการทะเลาะวิวาท ก้าวร้าวรุนแรง เกเร ทะเลาะวิวาทเป็นประจำ ทำร้ายร่างกายผู้อื่น ทำร้ายร่างกายตนเองนะครับ 5.9 พฤติกรรมทางเพศ ตอบได้มากกว่า 1 ข้อนะครับ แสดงออกในเรื่องเพศทางวาจาหรือกิริยา หมกมุ่นในการใช้เครื่องมือสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับทางเพศ มีการตั้งครรภ์ 5.10 การติดเกมนะครับ 5.10 การติดเกมนะครับ ตอบได้มากกว่า 1 ข้อนะครับ อันนี้บ่งบอกถึงการติดเกมของเขานะครับ เล่นเกมเกินกว่าวันละ 1 ชั่วโมง เก็บตัว แยกตัวจากกลุ่มเพื่อน อยู่ในกลุ่มเพื่อนติดเกม เล่นเกมเกินวันละ 2 ชั่วโมง ใช้เงินสิ้นเปลือง โกหก ลักขโมยเงิน เพื่อเล่นเกม ขาดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ใช้เงินผิดปกติ ร้านเกมอยู่ใกล้บ้านหรือโรงเรียน หมกมุ่นจริงจังในการเล่นเกม ถ้ามีข้อไหนก็ให้ติ๊กข้อนั้นนะครับ 5.11 การเข้าถึงสื่อคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตจากที่อยู่อาศัย สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้จากที่อยู่อาศัย ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้จากที่อยู่อาศัย 5.12 การใช้เครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ ใช้โซเชียลมีเดียเกมไม่เกินวันละ 3 ชั่วโมง ใช้โซเชียลมีเดียเกมวันละ 3 ชั่วโมงขึ้นไป ข้อ 6 นะครับ ความห่วงใยต่อของผู้ปกครองต่อนักเรียนนะครับ อยากจะฝากอะไรถึงโรงเรียนที่จะเป็นข้อเกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับตัวนักเรียนเองนะครับ เช่น อยากจะฝากเรื่องเกี่ยวกับการอ่านออกเขียนได้ อยากจะฝากเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมบางอย่างของนักเรียนนะครับ สามารถเขียนในส่วนนี้ได้นะครับ ข้อที่ 7 สิ่งที่ผู้ปกครองต้องการให้นักเรียนสิ่งที่ผู้ปกครองต้องการให้โรงเรียนช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ด้านการเรียน ด้านพฤติกรรม ด้านเศรษฐกิจ เช่น ขอรับทุน อยากให้ช่วยเหลือด้านไหนนะครับ ก็ทำการติ๊กนะครับ ตอบได้มากกว่า 1 ข้อนะครับ ข้อ 8 ความช่วยเหลือที่ผู้ปกครองเคยได้รับจากหน่วยงาน หรือต้องการได้รับการช่วยเหลือนะครับ ต้องการช่วยเหลือมากที่สุด มาก ปานกลาง น้อย หรือไม่จำเป็นนะครับ โดยเขียนรายละเอียดนะครับว่าต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าเคยได้รับการช่วยเหลือเนี่ยจากหน่วยงานไหนบ้างนะครับ เขียนลงไปในส่วนนี้นะครับสุดท้ายนะครับ ผู้ให้ข้อมูลนักเรียนนะครับกรอกชื่อของผู้ปกครองลงไปนะครับ ใครเป็นผู้ให้ข้อมูลก็ทำการเขียนชื่อลงไปนะครับ2ที่นะครับ ด้านบนเขียนเป็นลายเซ็นก็ได้ หรือว่าชื่อก็ได้ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ในส่วนของวงเล็บให้เขียนเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับถัดไปนะครับ เกี่ยวข้องกับนักเรียนเป็นใครนะครับ ระบุสถานะเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่ย่าตายายเป็นพี่นะครับผู้บันทึกข้อมูลนะครับ จะเป็นครูประจำชั้นนะครับ เดี๋ยวครูประจำชั้นจะเป็นผู้กรอกเองนะครับในส่วนของบันทึกแบบเยี่ยมบ้านนะครับ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ